รู้หรือไม่ครับว่า บุญสารทเดือนสิบสำคัญอย่างไรครับ ประเพณีสารทเดือนสิบนะครับ เป็นประเพณีของชาวใต้ โดยเฉพาะชาวนครศรีธรรมราชนะครับ เพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล แก่ดวงวิญญาณ ของบรรพบุรุษและญาติที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ เป็นการแสดงความกตัญญูต่อดวงวิญญาณของบรรพบุรุษและญาติ ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับ โดยช่วงระยะเวลาในการ จัดประเพณีสารทเดือนสิบนะครับ จะอยู่ในช่วง แรมหนึ่งค่ำถึงแรมสิบห้าค่ำ เดือนสิบของทุกๆปีนะครับ โดยจะนิยมจัดกันในช่วงแรมสิบสามค่ำถึงแรมสิบห้าค่ำ หรือวันรับตายายนะครับ และจะตรงกับในช่วงเดือนกันยายน นั่นเองนะครับ พิธีกรรมนะครับ การปฏิบัติพิธีกรรมทำบุญสารทเดือนสิบ มีทั้งหมดสามพิธีนะครับหนึ่งนะครับ การจัดหมับรับและยกหมับรับนะครับ สอง การฉลองหมับและการรับบังสกุล สาม การตั้งเปรต และการชิงเปรตนะครับ การจัดหมับรับนะครับ หมับรับหรือสำรับ คือการจัด อาหารหรือข้าวของที่จัดเป็นชุด เพื่อถวายพระนะครับเดิมใช้ไม้ไผ่สานเป็นกระบุ้งเตี้ยๆนะครับ หรือเข่งก็ได้ ปัจจุบันอาจจะใช้กระมังหรือถาดแทนข้างในนะครับ หมับรับนะครับ จะบรรจุด้วยอาหารแห้ง ผลไม้และของใช้ในชีวิตประจำวันอย่างอื่นๆนะครับ ส่วนด้านนอกจะใช้ขนมตายายห้าชนิด มาประดับให้สวยงามนะครับ ขนมเดือนสิบนะครับ หรือขนมตายายมีอยู่ห้าชนิด คือหนึ่งนะครับ ขนมพองเป็นลักษณะแทนเรือแพที่บรรพบุรุษใช้ข้ามห้วงมหาภพ ขนมลานะครับ เป็นลักษณะแทนเครื่องนุ่มห่ม เหตุเพราะขนมลา มีรูปทรงดังผ้าถักทอผ้าแพรเป็นผืนได้นะครับ ขนมบ้านะครับ เป็นลักษณะแทนลูกสะบ้าใช้เล่นตอนรับสงกรานต์นะครับ เหตุเพราะขนมบ้ามีรูปทรงคล้ายลูกสะบ้า การละเล่นที่นิยมในสมัยก่อนนะครับ ขนมดีซัมนะครับ เป็นลักษณะแทนเงินเบี้ยสำหรับใช้สอยนะครับ เหตุเพราะรูปทรงคล้ายเบี้ยหอยนะครับ ขนมไข่ปลาหรือขนมกง เป็นลักษณะแทนเครื่องประดับเพราะรูปทรงมีลักษณะคล้ายกำไลหรือแหวนนะครับ และวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปดูวิธีการทำขนมไข่ปลานะครับ สาเหตุที่ได้เลือกขนมไข่ปลานะครับ เพราะขนมไข่ปลาเป็นขนมที่หาซื้อง่ายในอำเภอขนอมของเรานั่นเองนะครับ หากพร้อมกันแล้วนะครับ ก็ไปชมกันเลย สวัสดีครับพี่ๆน้องๆทั้งหลายครับวันนี้ ผมจะพาทุกคนมาดูวิธีการทำขนมเดือนสิบนะครับ คุณแม่สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีครับลูก
วัน วันนี้เราจะมาทำขนมอะไรกันไหม
จะมาทำขนมไข่ปลา
ขนมไข่ปลานี้เราต้องใช้วัตถุดิบอะไรมาครับไหม
ถั่วเคี่ยว
เอาตัวเคี่ยวนี่เอามาทำอะไรกันไหม
ถั่วเคี่ยวเอามาคั่วเอามาคั่วให้พอสุกพอประมาณไฟปานกลาง แล้วถึงกาเราเอาไปบด บดแล้วถึงกา มันจะได้มาเป็นแป้งแบบนี้ มันมันหลายขั้นตอน
แล้วเราต้องใช้วัตถุดิบอย่างอื่นมั้ง
กาวัตถุดิบก็คือมีน้ำตาล
น้ำตาล
ครับ
ไอ้
ก็มีน้ำครับ
น้ำครับแล้วก็
ครับ นี่น้ำมันน้ำมันเดียวขั้นตอนเวลาเราทำฟัก
แล้วน้ำตาลนี่เราใช้น้ำตาลอะไรกันไหม
น้ำตาลนี่คือทำได้หลายชนิดน้ำตาลพร้าวก็ได้น้ำตาลธรรมดาก็ได้แต่ที่ใช้น้ำตาลมะลิน้ำตาลปี๊บนะเพราะว่ามันนั่นจะหวานจัด แต่ราคามันจะสูงสักนิด
ครับ
สูงกว่าพวกน้ำตาลโนนแต่ถ้าน้ำตาลแข็งเราเอามาถึงกาเอามาตั้งไฟ ให้น้ำตาลละลายพอละลายปุ๊บเราตั้งให้มันอุ่นๆต่อเอามาคลาวกับนี่ได้
ครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำกันปันปื้นเนี่ยไหม
เนี่ยการกันนุยากรู้ก็เดี๋ยวแม่ทำให้เลย
ได้ครับ
นะโอเคนะ
ครับไหม
เอาเลย มันจะกระชับ ซึ่งเราจะทำให้เท้ากัน
ผมก็ลองชิมนะครับ หวานร้อย อืม มันมันมันทั่วนะ อุด มันมันทั่วมันหวานน้ำตาล อันนี้เราทำทำไรกันไหม
นี่เราจะคลิ้ง เราจะคลิ้งเป็นทราย
อืม แล้ว
ยังคลิ้งไม่ได้ก่อน
มันจะติดถาดอะไรไหมไหม
เราทาน้ำมันแล้วลูก เนี่ยน้ำมันเนี่ยน้ำมันเนี่ย
เอาเอาน้ำมัน
เพื่อที่เราเราจะเอายีถ่ายกับทายมัน
ครับ อ๋อมันมันก็จะไม่ติด
ครับ
ถาด พอเราคลิ้งเสร็จแล้วเราเอาไปทำอะไรต่อ
กาเดียวเราตั้งไว้ก่อนเลยเราจัดให้ข้าวขูเลยนุยลองทำเลยนุยข้าวขูไหมถ้านุยไม่มีไม่ข้าวขูนุยไม่มีขูนะ เราจะทำแบบนี้ถึงเราจะตั้งเลยเราจับขูเลย อ่า เอาทำตาหนุ่ย
เราต้องทามันไปก่อนเนี่ย
ค่ะอย่าอย่าท้ายเยอะอย่าท้ายเยอะเดี๋ยวเราคลิงไม่ได้ เอาโอเค
แล้วก็หยิบขึ้นมาอันนี้ต้องหยิบเยอะไหม
ปั่นปั่นปั่นให้มันขาวก่อนไม่ต้องเยอะลูก ถ้าเรายิบเยอะหรือซ้ายเราจะยาวเยอะ พอได้ขนาดนี้ เราจะปั่นไป
ละลายกับน้ำ
ละลายกับน้ำค่ะ
นะครับขนมไข่ปลาของเราเราพอละลายเสร็จเราไปทอดนะครับ
ละลายเสร็จก็เรา ฟักเส้ยเลยแล้วก็เราทอดเดี๋ยวเราตั้งน้ำมัน ไอ้เลี้ยวว่าทำเป็นนมโคสักนิดหนึ่ง
และนี่นะครับคือกระบวนการทั้งหมดในการทำขนมไข่ปลาที่เราจะต้องสืบทอดอยากเชิญชวนพี่ๆน้องๆทุกคน มารวมกันสืบทอดประเพณีวัฒนธรรมการทำขนมไข่ปลาของชาวนครกันนะครับขอบคุณครับ